เป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้าย เดินได้ไปไหนได้ขานี่มันยกขึ้นได้ที่ซ้ายก่อนนี้มันยกขึ้นไม่ได้ก่อนนี้มันต้อง
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนี้มือนี่นี่
เฮ้ย
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิต
ผมชื่อประเสริฐทับทิมเป็นอัมพฤกษ์นี่ลูกสมองตีบเป็นก้อนก้อนอย่างนี้ เป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้าย
รู้จักเบอร์หนึ่งได้ยังไง
ผมดูรายการสองร้อยสามสิบสามเนี่ยอาจารย์มุสตาฟาอยู่เป็นโสฟังทุกวันโฆษณาผมก็กินมาแล้วปีหนึ่งเดินได้ไปไหนได้ขานี่มันยกขึ้นได้ที่ซ้ายก่อนนี้มันยกขึ้นไม่ได้ ขายกเอาเอามือช่วย
อ๋อเนี่ยนะ
ยกเองนี่ นอนบนเตียงเนี่ยเอาตีนพาดขึ้นมาอย่างนี้ได้ที่ซ้ายนี่เดี๋ยวนี้มือนี่ ได้ก้อนนี้มันต้อง
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อก่อนต้องยกเดี๋ยวนี้ยกเองสบาย
ยกเองนี่
เฮ้ย
สบายสบายที่เรียกผมว่า ผมเนี่ยสบายเขาก็ถามว่า แค่สบายดีไหมบอกสบาย
สบาย
ดีแล้วอะไรว่าพูดกันจริงๆนะมันก็มีความสุข
ลุงไม่เคยทานสมุนไพรยี่ห้ออื่นใช่ไหมนอกจากเบอร์หนึ่ง
อืมอย่างอื่นไม่กิน
อ๋อ
เพราะว่ามันอะไรมันเยอะในโทรทัศน์เนี่ย
เยอะเยอะเยอะลุงมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่เป็นโรคเหมือนลุงไหม
ให้เขาลองดูฮะ จะบอกไปเดี๋ยวไม่หายก็ว่าลุงโกหกก็ลองดู ของอะไรมันต้องลอง
ครับ
ถ้าไม่พิสูจน์แล้วมันก็ไม่รู้
อ่าฮะเออ
มันต้องพิสูจน์ ไม่ใช่ว่ากินยานี่แค่ กล่องหนึ่งสองกล่องจะให้หายมันไม่ได้
เออเออเออ
มันอย่างน้อยต้อง สองกระปุกสามกระปุกนั่นแหละมันเพิ่งจะรู้สึก
ครับ ครับ
ไม่ใช่ยาวิเศษ
มันต้องให้เวลามันเนอะ
อืม
กว่าจะสะสมโรคมาได้นี่ต้องใช้เวลานาน ยืด
ผมกว่าจะติดไอ้นี่เนี่ย สี่ขวด
อ๋อ
รู้สึกตัวว่าดีตัวเราเราต้องสังเกตตัวเรา
อืมใช่
ของไม่ดีเราจะไปว่าดีมันก็ไม่ได้
บาปบาป
บาปกรรม